สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมภูฟ้านะวันนี้ก็จะมาแนะนำสมาชิกใหม่นะฮะสมาชิกคนนี้อยู่กับผมประมาณ1 ถึง 2อาทิตย์แล้วนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันว่า1หรือว่า2อาทิตย์ แต่ว่าตอนนี้แต่ว่าก็คือผมได้มา1 2อาทิตย์มันกับน้อง ชาลอตนะฮะที่ผมเปิดตัวไปเมื่อหลายคลิปที่แล้วนี่ฮะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่น้องคาร์ลอสนะฮะน้องเป็นผู้ชายนะฮะน้องอายุประมาณ2-3เดือน ก็คือน้องเกิดห่างจากชาลอตประมาณ2 ถึง 3ประมาณ2อาทิตย์ ซึ่งน้องก็มาเป็นสมาชิกใหม่ของผมนะฮะ ทุกคน น้องน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอเคนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อกี้น้องน้องชาลอตใช้เล็บในการถีบผมนะฮะซึ่งมันเจ็บมากเลยผมก็เลยจับน้องใส่กรงก่อนนะฮะก็คือน้องชาลอตเป็นก็คือน้องคาร์ลอสเป็นแมวที่ญาติผมให้มาจากระยองนะฮะให้มาเพราะว่า ญาติผมซึ่งเขาเป็นอากูผมเขาบอกว่าเขาจะหาแมวให้ ก่อนที่จะมีชาลอตเองฮะ ซึ่งน้องเป็นผู้ชายแล้วน้องก็ น่าจะดูสุขภาพแข็งแรงกว่าชาลอตนะฮะ เพราะตอนนี้ชาลอตเป็นเกิดอาการเชื้อรานะฮะที่ขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ที่ขาก็เลยต้องแล้วขนก็ร่วงแต่ตอนนี้ใกล้หายแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับน้อง คาร์ลอสด้วยนะฮะ